สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับอิงอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบหรือยังไม่ทราบนะว่าที่บ้านอิงเนี่ยใช้เครื่องกรองน้ำของ E-Spring นะคะ ทุกคนเป็นน้องขาวอวบแบบนี้ปึ้งแล้วอยู่มาวันดีคืนดีมันก็ขึ้นตัวแดงแบบนี้นะคะ ก็คือตกใจมากแบบแดงแบบตืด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 เลยทุกคนก็คือแปลว่านั่นคือไส้กรองคุณหมดอายุนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรุ่นนี้ที่บ้านนะคะ ก็ให้รู้ไว้นะคะว่ามันคือไม่ได้มีปัญหาเสียนะคะ แต่คือไส้กรองหมดอายุนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้ว แล้วบังเอิญมากก็คือเดือนนี้ มีโปรโมชั่นพอดีเลยค่ะทุกคนอิงก็เลยจัดมาเลยนี่ นะคะ ราคาแบบว่าดีมาก <laughs> แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเปลี่ยนไส้กรองกันค่ะ เราจะได้มีน้ำกินที่บ้านเนาะ สุดยอดไปเลยนะคะ ไส้ใหม่ขาวมาก <laughs> ก็คือแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องแกะเจ้าตัวน้องเครื่องกรองน้ำก่อนเนาะ ตอนที่มันหมดอายุเนี่ยทุกคนมันก็จะขึ้นตัวแดงตรงนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำถอดตรงนี้ก่อนเนาะ ไม่งั้นก็จะใส่ไม่ได้นะคะทุกคน ถอดเครื่อง อันนี้ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถอดเครื่องออกมา นี่ ตรงนี้จะล็อกแน่นมาก จึ๊บ แล้วก็อันนี้อิงเก็บไว้ ตัวนี้สำคัญมากนะคะทุกคน ควรเก็บไว้นะคะ อย่าให้หายนะคะ เพราะมันเป็นตัวช่วยดึงสายให้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ถอดอันนี้ออกมา ดึงตรงนี้ออกมาด้วยนะคะ ตรงนี้ ที่เป็นสายแบบนี้เนาะ จึ๊บ ออกมาเลย วางไว้ก่อนนะคะ แล้วอันนี้ก็ไปเก็บ อย่าให้เปียกน้ำ อันนี้จะแบบเป็นขั้นตอนสำคัญมากนะคะ เราจะต้องดึงอันนี้ตรงนี้ก่อนออกเนาะ เป็นท่อนำน้ำนะคะ แล้วก็หมุนตัวนี้ออกมา แล้วก็ถอดไส้กรองออกมาเปลี่ยน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกันเลย โดยการที่เราเนี่ยใช้ตัวเครื่องอันนี้นะคะ ทำลงไปอย่างนี้ จึ๊บ นะ ก็ทำการดึง ดึงเขาออกมา โอ้ ตรงนี้จะต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ นี่ออกมาแล้ว ใช้ตัวนี้นะคะ ช่วยกันกดอย่างนี้ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถอดออกมาปุ๊บ แล้วก็อันนี้ระวังน้ำมันหยดด้วย ก็อาจจะหากะละมังอะไรมารองไว้ข้างๆ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุนเลย สนุกมากค่ะ <laughs> หมุนถอดออกมานะคะ ก็ตรงนี้ค่ะ มันจะมีหัวตรงนี้นะคะ ที่เป็นลูกศร ลิฟต์ ก็คือให้ยกขึ้นมา <laughs> เสียงน่ารักมาก ก็ยกขึ้นมาเลย โอ้ยนั่นมา นี่นะคะ ก็คือไส้กรองของเราที่หมดอายุนะทุกคน นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการหมุนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่กันค่ะ คนเขาผ่านการกรองจริงดูดิ มันจะมีคราบสกปรกเหลืออยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตัวไส้กรองเนี่ยก็จะมีความที่แบบว่า ไม่ค่อยสะอาดเท่าของใหม่นะ เดี๋ยวจะเทียบของใหม่ให้ดู สีก็จะต่างกันมากๆเลย นี่คือผ่านการกรองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนแล้วก็เปลี่ยนใส่หัวข้างบนสีขาวกันค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ทำการหมุนอย่างนี้นะคะ หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปทางนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือการป๊อกเข้าไปเลย ปึ๊บเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็หมุนนิดนึง นี่ นี่ค่ะ ให้เขาลงล็อกพอดี เขาก็จะดังกึกก็ไม่สามารถหมุนได้แล้วเป็นอันพอดีนะคะ วางลงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ ให้เขาเข้าที่เข้าทางตรงนี้เนาะ ให้ลงล็อกปึ๊บทุกอย่าง โอเค เรียบร้อยค่ะ คันมากทุกคนอาจจะชอบลืมใส่อันนี้นะคะ ตัวเกลียวแล้วก็แล้วก็ค่อยใส่อันนี้ตามนะคะ ทุกคน หมุนอันนี้ปิดก่อนนะ นี่นะคะ คิดว่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมุนเลย หมุนเลย นี่นะคะ หมุนอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่สองอันนี้เลยค่ะ ดูหัวดีๆนะ วงจรเข้าไป แบบนี้นะคะ เมื่อประกอบเสร็จเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะแท้ๆกรองน้ำของเราก็จะเป็นสีแบบปกติแล้วนะคะ จะไปลองเปิดน้ำกันนะคะ ว่าใช้ได้เลยหรือเปล่านะคะ อย่าลืมเสียบปลั๊กนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ ก็กำลังดูดน้ำเข้าเครื่องกรองค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเปลี่ยนเนาะลองรอแบบนี้นี่เรียบร้อย น้ำไหลแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ นี่แล้วเราก็ได้แล้ว เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนไส้กรองเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่แเรียบร้อยนะคะ วันนี้การเปลี่ยนไส้กรองน้ำของเราเย่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยแนะนำว่าน้ำแรกที่เราทำการกรองเนี่ยอย่าเพิ่งทานนะคะ เพราะว่าเขากำลังไล่คาร์บอนออกไปนะคะ ตัวคาร์บอนอ่ะคือเขากำลัง อารมณ์ประมาณเซตตัวค่ะ ก็เขากำลังค่อยๆไล่คาร์บอนออกไปอย่าเพิ่งทานก็น้ำมันจะมีแบบมีความแบบเทาๆนิดนึงยังไม่ใส่นะคะ รอสักเปิดทิ้งไว้สักระยะหนึ่งอย่างเงี้ยก็สามารถทานได้ปกติเลย โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ คอมเมนต์แนะนำเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ยินดีที่ได้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย